นี่ครับนาตาลแคมปิ้งครับใครมาอุบลแวะมากินได้ครับนี่ ติดแม่น้ำโขงครับสวยๆเลยเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างเป็นไงเนาะแม่น้ำโขง สูงอยู่นะลึกอยู่นะโอ้โหอย่างลึกเลย ฝั่งนู้นคือฝั่งประเทศลาวแล้วครับ นี่ครับฝั่งนู้นอ่ะ ครั้งแรกเลยครับโอ้โห ครั้งแรกของการมาฝั่งลาวฝั่งอุบล ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันว่าเป็นยังไงลงมาได้ไหมเนาะ เขาคงไม่ว่าหรอก เดี๋ยวมาดูโขดหินสวยๆครับ น้ำกำลังแห้งฝั่งนู้นเขากำลังทำทางอะไรไม่รู้ รถขุดดินเต็มไปหมดเลยครับมีเรือคายักด้วย โอ้โหมีปลาให้ตกไหมเนี่ย <laughs> นี่ครับอืม น่าจะลึกน่าดูเลยครับเนี่ยกี่เมตรไม่รู้เนี่ย มาไกลเลยครับมาดิ โอ้โหได้เหยียบแม่น้ำโขงแล้วมาดิ นี่ครับโอ้สูงมากเลยดูข้างบนลิบๆช่วงนี้น้ำแห้งครับ สวยครับ ได้ได้เห็นวิวข้างล่างแม่น้ำโอ้โห เหยียบเลยครับเพื่อน นี่ครับสวยไหม ผมว่าสวยนะ เพราะว่าเราไม่เคยมารู้สึก โอเคเลยครับโอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวขอสัมผัสแม่น้ำโขงหน่อย ขอมือแตะๆหน่อยนะ เป็นยังไง โอ้น้ำใสเลยครับแบบนี้เนี่ย อืม นี่ครับอันนี้อันนี้แม่น้ำโขงครับอืมน้ำเย็นเย็นน้ำเย็นเจี๊ยบเลย โอเค นี่ครับแม่น้ำโขง น้ำไหลครับเบาๆ กับโขดหินสวยๆครับ โอ้ไกลลิบๆเลยโอ้โหโอเคครับได้มือแตะแม่น้ำโขงแล้ว <laughs> ไม่เคยมาเลยอะ โอเคครับลาไปพร้อมกับบรรยากาศแม่น้ำโขงตอนน้ำแห้งครับ นู่นครับ วันนี้มาทำธุระแถวอุบลครับ โขดหินสวยๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันใครไม่เคยมาตอนน้ำแห้ง อ่าเอาไปลงคลิปเลยแบบนี้โอเคครับบ๊ายบาย